จำกันได้ไหมครับเนี่ยใครเป็นใคร จำ
ค่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะวันนี้ น้องๆใหม่ทุกคนก็ขอ โชว์สักนิดนึงมีการแสดงแต่ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อน ดิฉัน สาวสวยรวยเสน่ห์น้ำหนักชั่งเมื่อวานนี้ก่อนขึ้นการแสดง เก้าสิบ กิโลและทำท่าว่าจะขึ้นอีก หนึ่งร้อย กิโลในไม่นานนี้นะคะ คนต่อไป ขอทุกคนนี่ ปุ๋ยพรทิพย์ที่ว่าแน่อ้ำพัชราภาที่ว่าสวย ยาย่าคิมเบอร์รี่ที่ว่าเด็ด เจอเขาขึ้นเข้าไป สู้ไม่ไหวแน่นอน มีแฟนคนแรกแฟนถึงก็บอกว่าจะบวชให้ไม่สุดเขาคือตุ๊กกี้สกยรือสองครับผม คนต่อไป เธอเกิดมาฆ่าเอเจน่าโจลี่ ขยี้มายาซาโบวา มาฆ่ามาดอนน่าที่ตกขอบถนน คนสวยชายแดน เป็นสวยสาวสวยที่เป็นที่รักของเพื่อนๆสมัยเรียนอยู่ที่รับเบอร์ไฮสคูลมีผู้ชายโรงเรียนหนึ่งร้อยกว่าคนชอบเธอส่วนอีกหนึ่งพันคน ไม่อยากให้เธอเข้าโรงเรียนนะครับ พบกับตีสกยเมืองนราธิวาสครับ สาวน้อยหน้าหวานผู้ผ่านเวทีเดอะสตาร์และเดอะไวท์มาแล้ว เธอมาครั้งนี้เพราะว่าต้องการมาโชว์ให้ทุกคนได้ทราบ เธอพบความมั่นใจ พร้อมกับความฝันของเธอที่จริงคือเธออยากขึ้นมวยไทยเจ็ดสีพบกับกี้สกยรือสอกา สวยกว่าหญิงใดในล่า คำว่านางฟ้าใช้กับเธอไม่ได้ เธอสวยเหนือมนุษย์ เพื่อนเพื่อนเรียกเธอว่าเจ๊ดำแต่เธอเรียกเธอว่าพัซซี่ พบกับพัทสกยรีสอร์ทค่ะ ต่อไปเป็นสาวน้อยเอวบางร่างน้อยสัดส่วน สิบห้า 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 เพื่อนเพื่อนเรียกเธอว่ามิสยูเรีย อดีตเป็นซุปเปอร์โมเดลค่าตัวเรือนแสนแต่เพื่อเธอทิ้งงานมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะพบกับน้องแดง นโยบายและแผนจังหวัดค่ะ และคนสุดท้ายเราภูมิใจนำเสนอมาก เธอทำให้ณเดชน์ถึงกับคลั่งเจมส์จีต้องร้องไห้ เคนธีรเดชต้องอำลาวงการ ความฝันของเธอคืออยากมีสามีครบตามพญานาคสอนไทยเธอคือฟิกสกยเสียงก็ร้องกัน และต่อไปนี้พวกเราพร้อมแล้วกับการแสดง ของบทเพลงครับ อ๋อ เป็นมุกเป็นมุก มันเป็นมุก สาวผู้นี้มากับสัดส่วนสะเทือนใจชายแท้หญิงเทียม สัดส่วนก็คือสามสี่ยี่สี่สามหกแต่ต้องคูณสองเข้าไปอีกนะครับ เพื่อนๆขนานนามเธอว่าสาววันเมกะแดน วันครับพลังนิเทศค่ะ ครับขอบทเพลงนะครับ
เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเมื่อคนลวงคนเมืองหลวงเลยจ้า อยากจะกลับบ้านนา วิไล ให้สบายหัวใจ เมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล ยังนานนานไปหัวใจฉันคงแหลกลาน นี่ไม่ใช่ได้จะฝังใจ มัน นี่ไม่ใช่ได้จะฝังใจ คิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งเมืองอี Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
ครับ จบแล้วจบแล้ว อ๋อมีอีกครับมีอีกมีจากท่านอสปทนะครับ อีกหนึ่งพันบาทครับ พสกอาวุโสของเรานะครับว่าที่ ว่าที่ขอขอนะครับมอบให้กับ ทุกทุกท่าน คนละพันเลยครับ ครับขอบคุณมากก็ หนึ่งพันบาทครับ จาก เจ้าคนขอขอ มีเยอะว่ะ ทั้งหมดกี่พันแล้วเนี่ย ชื่ออะไรครับ
พัตตี้ค่ะ
อะไรนะชื่ออะไรนะครับ
พัตตี้ค่ะ พัตตี้
พัตตี้ พัตตี้ จากไหนนะครับ
โกลกครับ
โกลกจำพี่พี่ที่โกลกได้ไหม
จำได้ทุกคน
จำพี่ออสได้ไหม
ได้ครับ
จำคิดว่าพี่ออสจำเราได้ไหม ได้ชื่อชื่ออะไรนะ
อับดุลฮาฟิดเจเมครับ
ชื่อชื่อการแสดง
ฟิตฟิตครับ
ฟิตฟิตนะครับพูดอะไรสักนิดไหม
ก็
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็
ดีใจ
การแสดง แบบนี้ครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรก
ไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อนครับ
แต่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
หวังว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า แหม ผมไม่แน่ใจว่า พี่เจจำได้ใช่ไหมครับจำได้นะ ชื่ออะไรครับ ชื่อชื่อชื่อการแสดงชื่ออะไรนะ
ชื่อ
แดนตี้ครับ อีครับอ่าอีกรอบเมื่อกี้ยังไม่ได้ดีดเชิญครับ ขออีกรอบขออีกรอบ ไปดีก่อนไปดีก่อน อ้าวเรียน
ชื่อติตี้ค่ะ
ตีตี้นะครับอยู่
สกยอำเภอเมืองนราธิวาสค่ะ
พสย
พสย
ใช่ไหมครับได้ไหมครับพี่แชร์ อ๋อหายเลยพี่แชร์เพราะว่าพี่แชร์หายแล้วเหรอ ตุ๊กกี้เหรอคนนี้จำไม่ได้จริงๆตอนหน้าตาดีขึ้นเยอะเลยครับ เชิญครับเชิญครับ คุยกับพี่เขาคุยกับพี่เขา น่ารักมากน่ารักมาก
ทำเต็มที่แล้วค่ะ
ได้รางวัลเป็นเงินเยอะมากไม่รู้กี่บาทน่าจะหลายบาทนะคะขอขอบคุณ คุณพี่ทุกคนด้วยนะคะที่ ให้โอกาสน้องๆทุกคนมาได้แสดงความสามารถพิเศษจากผู้ชายแท้ก็เป็นผู้หญิงแท้ๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะขอขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เดินมาเลยเดินมาเลย
อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่บนก็ได้ ไม่อยู่บนเหรอ ไม่มีบน
เดี๋ยวนะครับอีกไปมาเอาไปนะ
เออไม่คนหนึ่งไม่
ไปมาเอาไปมา ได้ได้ได้ ลงมันเกิด ครบแล้วได้ได้ได้ น้องจ้างเขาอีกคนนึง